สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Home Sweet Home Survive นะครับ เกมเวอร์ชันนี้ยังเป็น Early Access อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเต็ม แต่ว่าผมจะมาเล่นให้ดูก่อน คือผม นี่คือยังไม่เคยเล่นนะครับ เพิ่งมาเล่นครั้งแรก มันมีตัวให้เลือกด้วย ตัวให้เลือกก็มี4อยู่4ตัว ติม1ตัว พลังชีวิต พลังกาย3ความชำนาญ2น้องนี้ความชำนาญ3พลังกาย2พลังชีวิต1น้อย พลังชีวิตน้อยมาก อันนี้ก็พลังชีวิต1เหมือนกัน แต่พลังกายเยอะ ความชำนาญ3พลังชีวิต2พลังกาย4ความชำนาญ1ผมจะเลือกเป็นเจนกันแล้วกันนะครับ เจนน่าจะพอเล่นได้อยู่มั้ง ไป ค้นหาห้องไป ผมจะลองเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ เล่นเป็นคนก่อน แต่เขาบอกว่าผีโกงนะเขาบอกนะ เห็นผมเห็นหลายรีวิวว่าโกง ผีโกงมาก โกงกว่าคนอีก ยังไม่มีความ balance เท่าไหร่ ไป เดี๋ยวเราไปตัดเข้าเกมกันเลยนะครับ มาแล้วว่ะ มาแล้ว มาแล้ว อ้าว ยังไม่ได้ ยังไม่ครบเหรอ นี่คือกำลังนับถอยหลังอยู่ใช่ปะ มาแล้ว โอ้โห แม่งมีคนจีนด้วย อันนี้เป็นคนไทยเปล่าวะ อันนี้ น่าจะเป็นคนไทย เดี๋ยวผมกด ready ไปเลย คนนี้คนจีน มีเจน2คน แล้วก็เต็มคนหนึ่ง แล้วก็ยามคนหนึ่ง อันนี้เป็นผีอะไรวะ อยากรู้จังเลย มันดูไงวะ ผมไม่รู้ว่าผมไม่ทราบว่ามันมีโปรหรือเปล่า แต่คือถ้ามีโปรนี่คือลบเกมทิ้งเลยสัตว์ ภารกิจของผู้รอดชีวิต หาของทำพิธี ทำ3พิธีออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผี เอ้า กำจัดผีได้ด้วยเหรอ เหี้ยไม่เหมือน Dead by Daylight เลย Dead by Daylight ก็กำจัดผีไม่ได้ ได้แต่วิ่งหนี มาแล้ว หนองน้ำ เฮ้ย แมปอะไรวะ แมปหนองน้ำเหรอ โอเค เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน เราต้องไม่พลาด ผมไปฝึกมาแล้ว ฝึกจากโหมดการสอนมาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย น้ำมนต์ว่ะ น้ำมนต์นี้เอามาทำอะไรวะผมลืม เฮ้ย ตรงนี้มีไม้เรียวว่ะ โดนไม้เรียวกู ชุบชีวิตเพื่อน อ๋อ ที่ชุบ มาแล้วเปล่าวะ มันอยู่ไหนวะ โอ้ยเหี้ยเสียงดังดากเสียงดังเสียงโคตรดังเลย เฮ้ย เพื่อนติ๊กอะไรวะ เฮ้ยตรงนี้มีแท่นทำพิธีว่ะ เปิดประตู เฮ้ย เฮ้ยที่แอบว่ะ เอาว่ะที่แอบ มุดไปไหนวะ ปิดประตูด้วย โอเคเดี๋ยวไปเพื่อนเฮ้ย มันมาเหรอ ไอ้เหี้ยมาออก ออกออก วิ่งไอ้สัตว์วิ่ง วิ่งวิ่งเพื่อนมึงทำเหี้ยอะไรผีมา ผีมา สัตว์ วิ่งเลยเพื่อนวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย แอบไปเหี้ยแอบกูแอบ กูแอบน่าจะรอดอยู่ รอดปะรอดเปล่า ไอ้เหี้ยกดได้ด้วยเหรอ ต้องการตะปูเหรอเพื่อน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีคนตายเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวต้องไปหาตะปูก่อน นั่นอะไรเพื่อน เรารีบไปเก็บดวงวิญญาณเพื่อนก่อน เอ้ามึงติดอะไรเนี่ย <laughs> ติดอะไรวะ รีบไปเก็บวิญญาณเพื่อน ขึ้นตรงไหนได้วะ เหี้ยตายสองแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวชุบก่อน ชุบชุบชุบ เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดน กูแกะหน้าด้านอย่างนี้แหละ ผมเจ็บว่ะผมเจ็บผมต้องการเลือดว่ะ ลูกประคำว่ะมาดิมาไอสัตว์มา เพื่อนล่วงเพื่อนล่วง ชิบหายแล้วไอสัตว์ ฉีดยาก่อน พวกคำมา วิ่งไปไหนไอสัตว์วิ่งเหรอวิ่งเหรอ มาดิมึงเหรอกูกลัวมึงเหรอ ไม่โดนไอสัตว์ เฮ้อ ผมตาย ผมตายครับ ไอ้เหี้ยเพื่อนช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยเพื่อนออกไปแล้ว แม่ง stamina การวิ่งของเราอ่ะมันน้อยมากอ่ะผมว่ามันลดเร็วมากละแล้วก็ผีแม่งก็วิ่งเร็วด้วยไม่ใช่มันวิ่งช้านะผีอ่ะ ผีวิ่งช้ากว่าเรานิดเดียวเอง เอามาเลยเพื่อนเอามัน เอามัน เพื่อนตึ๊บมันเลยเอาเพื่อนกูหาย มันพังกำแพงแล้วว่ะ เพื่อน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 ต้องเอาแล้วว่ะเพื่อน เพื่อนวิ่งเลย ชิบหายแล้วเหลือกี่คนวะเหลือ2คน ผมกำลังจะเกิดใน1 นาที เฮ้ยมันเห็นแล้ว โดนไป1 ดอก เพื่อนวิ่งเลยอย่างนั้นแหละเพื่อน สายสิญจน์เพื่อน เฮ้ยมัน warp เหรอ ไอ้เหี้ยมัน warp ไปด้วย เพื่อนจุกว่ะ กูสติเลยไอ้ผีเหี้ยดิผีเหี้ยดิกูสติ เพื่อน เพื่อนจะตายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนจะตายหรือยังวะ ผมกำลังจะเกิดใน30 วิ เพื่อนเจ็บแล้วเพื่อนใกล้ตายแล้วอ่ะ มันไม่เห็นเหรอ มันไม่เห็นว่ะ โอเคมันไม่เห็นผมกำลังจะเกิดแล้วครับ เพื่อนรอแป๊บนะเดี๋ยวไปช่วย อีก10 วิ อ้าวมันแค่กด E ได้เลยนี่หว่ากูทำไมไม่กด E วะ ขอยา หน่อยนะ เครื่องดื่มเอามาทำไมวะ เอาไว้ดื่มเวลาวิ่งเหรอ โอเค เฮ้ยมีคนตายว่ะ ชิบหายแล้วกู ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ยันว่ะยัน โอเค กล่องอยู่ไหนหมดวะ ไม่โดน มึงจำผิดแล้วไอ้สัตว์ เพื่อนช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย วิ่งเลยเพื่อน วิ่งเลยวิ่งเลย กูกินแล้วกูคึกว่ะ ไม่ไหวไม่สัตว์ หน้าผมไม่เจอ มันหาผมไม่เจอ ตรงนี้รอดได้ปะ เหี้ยผมเจ็บอยู่ว่ะ ชิบหายแล้ว ผมต้องรีบไปหาตะปูช่วยเพื่อนบ้างผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน แม่งมันยกเลิกยังไงวะ มา กูหยิบอันใหม่มาอันใหม่ดีกว่า เราไปหยิบตะปูก่อน เหลือผมคนเดียวปะเนี่ย
ภะภะกัสสะจาสัพเพภวะปิสาเชวะอลวกาทโยปิยะคะขังตลปตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสะวชิราวุธังเวสสุวรรณสักขทาวุธังอลวกาสักสาวุธังยามานัสสานายานาวุธัง
หลอดขึ้นช้าใช่ไหม ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วออกก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อน มันมาแน่มันมาแน่ มันมาแน่นอน มึงเดี๋ยวมึงเจอไม้เรียวกู เพื่อนเดทอยู่ว่ะ กูต้องไปชุบ มาเลยมึง มาเลย เอาปะล่ะมึงอ่ะฮะ เอาปะล่ะฮึ เอาไปดิมึงอ่ะฮะ กูอีกทีเดียวกูตายแล้ว โดนไปหนึ่งดอก เฮือ เฮือ โดนปาดคอตายเลยกู สู้ไม่ได้อ่ะโอ้โหแม่งจ้วงกูจ้วงเอาเลยสัตว์ สู้ไม่ได้จริงๆ หรือว่าผมอาจจะเล่นไม่เป็นก็ได้นะคือตอนนี้ผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> วิ่งอย่างเดียว วิ่งหนีอย่างเดียวเลย โอเคขอแก้ตัวมาอีกรอบนะครับ เลเวลได้ไปเท่าไหร่ อีเบลอีชั่วมึงเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเวล81กูเวล1มึงดูเนี่ยกูเวล1มึงรังแกคนเวล1นี่หว่าไอ้สัส โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเกมที่2เลยนะครับมาแล้วอ่ะมาแล้ว เกมที่2นะครับ <laughs> Winter is coming น่าจะเป็นคนไทยป่ะ ฤดูหนาวกำลังมาเยือน เอ้ย บิลเหรอชื่อบิลปะเนี่ยผีเนี่ย ผมกดพร้อมไปเลยรอบนี้ผมจะแก้ตัวนะครับ จะเอาแบบ ตั้งใจเล่นเลยรอบนี้ตั้งใจเล่นเลย เฮ้ยรอบที่แล้วไม่ได้ทำส้นตีนเลยกูวิ่งอย่างเดียว ผมยังเล่นไม่เป็นอ่ะยังมือใหม่อ่ะเพิ่งหัดเล่นด่านแรกนี่แหละ ภารกิจของผู้รอดชีวิต มาแล้ว โรงพยาบาลร้างว่ะ ด่านนี้ผมเคยเล่นใน tutorial ดูนี่ได้เลย ผีมึงอย่าเพิ่งมานะ เร็วๆเลย ผมกลัวผมกดพลาดจังเลยอะ ทูบว่ะ ตรงนั้นมียาว่ะ ตะปูสังฆวานอนด้วย ทำไมเพื่อนทำไมมึงถือกระเป๋าได้วะนั่นน่ะ ที่แท่นทำพิธีอยู่ไหนวะ ต้องไปหาวะ ต้องไปหา ผีไอสัตว์ ผีนางฟ้าไอ้เหี้ย มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว เอามันเจอกูไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไม่โดน กู stamina หมดช่วยกูด้วย เออ หยิบธูปมา กูวิ่งจุก ช่วยกูด้วยเพื่อน ช่วยกูด้วย น้ำมนต์น้ำมนต์ เพื่อน ช่วยกูที <laughs> ช่วยกูที ผมตายอีกแล้ว โอ้โห ศพแรกของวันนี้เลยกู เพื่อนขอร้อง please ได้โปรด ได้โปรด โอ้โหเพื่อนมึงสวดอยู่ดีแล้วเดี๋ยวได้สวดไป เฮ้ยมึงเจอมึงอะเอ้ามันไม่เจอมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ มึงตาบอด <laughs> ผีตาบอด เอาโอ้โหมันมาเอาตัวนี้นี่ว่ะ มันรู้อ่ะ เพื่อนชุบกูที ขอร้อง please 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 กูอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนถืออะไรวะวิญญาณกูปะเนี่ย <laughs> เพื่อนมุดหนี <laughs> ไปเพื่อน
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องใช่ครับ กูเนี่ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เอ้ามึงเปิดอย่างนี้เหรอเพื่อน ใครก็ได้ชุบกูที ไม่มีใครชุบกูเลยเหรอ คนนี้จุกอยู่อ่ะ ใช่ป่ะ จุก หนีแล้วเพื่อน มันไปทางนู้นแล้วมันไปทางนู้นแล้ว เอา กูเนี่ยจะได้เกิดไหมเนี่ย กูได้เกิดหรือยังเนี่ย เพื่อนสวยเพื่อนขอบคุณครับมันมาแล้ว เพื่อนไปก่อนเพื่อนไปก่อน ผมจะเกิดแล้วเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย ผมจะเกิดแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกูจุกอีกรอบ มา เกิดแล้วกูก็เจ็บเลยเหรอ กูขอ มึงเห็นกูได้ยังไง ไอสัตว์เอ้ยมึงจะตาดีไปแล้วไอ้เหี้ย จะตาดีไปแล้ว ออกไปนะไอสัตว์ กูจะตายอีกแล้วเหรอ จุก จุก ไอสัตว์วิ่งวิ่ง น้ำมนต์ ไม่โดน เฮ้ย ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูเนี่ย <laughs> กูตายอีกแล้ว โอ้ยโคตรกากเลยทำไมจะกากขนาดนี้วะเนี่ยกูเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้อโดนแทงแล้วกู เจนกูพรุนหมดแล้วเนี่ย <laughs> เจนพรุนหมดแล้ว ผู้รอดชีวิตถูกกำจัด ครับขอบคุณครับ เอ้ยด่านหนึ่งจบเร็วมากเดี๋ยวผมจะให้อีกตากันแล้วกัน <laughs> จบเร็วเกินผมเนี่ย ไป มาแล้วว่ะเอาว่ะ ไอเป็ด <laughs> คนไทยแน่เลยคนนี้ ใส่แตะจูคนไทยมินุไม่ทราบว่าคนไทยหรือเปล่า คน นี้คนไทยแน่นอนปราณีกันด้วยนะครับคุณแม็กครับ <laughs> ปราณีผมหน่อยผมมือใหม่นะครับ ให้ผมได้ทำพิธีเหมือนคนอื่นเหมือนชาวบ้านก็บ้าง เล่นมา2ตาที่แล้วไม่รอดสักตาหนึ่งแถมตายเร็วตายก่อนเพื่อนด้วย เฮ้ยขี้กากจังเลย มาวะเฮ้ยเรามาอยู่โอ้โหหนองน้ำอีกแล้วผมไม่รู้แมปว่ะ หนองน้ำเนี่ย แมปโรงพยาบาลผมยังไม่รู้เลย แล้วมันยกเลิกยังไงวะเวลากดนี่อยู่อ่ะ อ๋อแล้วก็โอเค เดินออกไปได้ยกเลิก ยันว่ะ มันเห็นกู กูเอาน้ำมนต์ไปแดก นี่คือเครื่องดื่มใช่ปะ เพื่อนช่วยกูด้วยมันมาแล้ว วิ่งก่อนเพื่อนวิ่งก่อนวิ่ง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  ไม่โดนจุกจุก King of the world จุก King of the world กิน มึงรู้จักนักจุกไหมไอ้สัตว์ วิ่งห่างฟ้าไปเหวมึงกับกูอะ มึง เพื่อนช่วยกูที ช่วยกูที กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วกูจะตายอีกแล้วเหรอ กูจะไม่ยอมตายเด็ดขาด น้ำดื่มวะ ไอ้เหี้ยมึงวาร์ปเหรอ มึงขี้โกงจังวะเอาเหี้ย เอาเหี้ยกูตายอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ทำไมมึงเอาแต่กูอะ <laughs> ทำไมมึงถึงเอาแต่กู ฮะ อีเบลอีชั่วอีผีเหี้ย เอาผมตายอีกแล้ว กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เพื่อนชุบกูหน่อย เพื่อน ชุบกูยัง เพื่อนชุบกูหน่อย ไม่มีใครชุบกูเลยเหรอ ดวงวิญญาณกู ไร้ค่าเหลือเกิน เอองั้นแหละเพื่อนสวยไปเลยเพื่อนไปชุบเลย สวยเพื่อน ไปเร็วๆไปเร็วๆชุบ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  เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยมันมา สวยเพื่อน สวยพี่สวย นี่คือน้ำมนต์ปะ ขอหาของอื่น แม่งมันวาร์ปได้ด้วยผีโคตรเหี้ยเลยผีโกงเกิน ลูกประคำว่ะไอสัตว์มึงมาดิมา เจอลูกประคำกูอ่ะ ต้องหาทูบว่ะ เพื่อนเดี๋ยวเปิดของไว้ให้นะเพื่อนนะ โดนไปหนึ่งดอก มานี่น้ำมนต์ไอสัตว์ เอาเลยเพื่อนวางมันเลย เราต้องไปหาทูบว่ะ เราต้องไปหาทูบ ผมขอ ลูกคำเหลืออีกทีเดียวอ่ะใช้ได้อีกทีเดียว จันว่ะโอเค เพื่อนตายป่ะ ผมต้องไปหาทูบมาว่ะ ไอเบลอยู่ข้างนอกมันวิ่งอยู่ อีผีชั่ว ไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปหาให้เพื่อนทูบอ่ะ ตรงนี้มีตะปูอ่ะ ตะปูเหรอ เอา ตรงนี้ไปไม่ได้เหรอ แล้วมันขึ้นทางไหนวะกูหลงแล้วไอ้ชิบหาย เอาหลงอีกกู ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ โอเคทางนี้ขึ้นได้ อีเบลอยู่ตรงนู้น ลุมทืบมันให้เพื่อนลุมกระทืบมันอะ แม่งเอาไว้ตายเลยผีผีเหี้ย ตรงนี้ยันอีกแล้ว กูจะช่วยเพื่อนให้ได้ เอาปะล่ะเอาปะล่ะมึงอะฮะ เอาปะล่ะ เอากับกูปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาสตันไปดิไอสัตว์สตันไปดิ สตันไปดิ ไอ้เหี้ยหยิบไปได้กูอีตายอีกแล้วอ่ะเฮ้อ หยิบมา ทำไมกูไม่หยิบไม้วะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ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  กูตายอีกแล้ว เฮ้ยกูคนแรกทุกรอบเลยเป็นอะไรวะเนี่ยอีเบลไอผีเหี้ย โอ้ย ปวดหัวเลยกู ผู้รอดชีวิตถูกกำจัด ตายมาเท่าไหร่ เวลหนึ่งยังไม่ได้เวลอื่นเลย คะแนนโอ้โห <laughs> คะแนน90คะแนนเหี้ยมาก โอ้ย พอก่อนงั้น โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ทุกคนคงเห็นแล้วว่าผมกากแค่ไหนนะครับ ที่ไปได้อะไรเลยโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ